ข่าวการจับยาเสพติดของสน.เรือธาตุพนมนรข.เขตนครพนมในวันนี้นะครับ ตาม แนวลำแม่น้ำโขงนะครับ ร่วมงานกับหน่วยความมั่นคงอื่นในพื้นที่ เมื่อคืนนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ การจับกลุ่มยาเสพติดได้ ซึ่งเป็นรายใหญ่พอสมควรพร้อมผู้ต้องหา นะครับ ซึ่งแล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดของการจับกลุ่มของโทพิเชษฐ์เมืองโคตรเป็นคนชี้แจงต่อไปเชิญ ผู้กำกับการพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนครพนมและ ผู้แทนหน่วย ความมั่นคง ใน
คงไม่ได้อาจจะจำไม่ได้ <laughs> ตอนนี้
ทดสอบทดสอบ1 2 3 1 2 1
ปฏิบัติการพิเศษ ของนรข และสถานีเรือท่าพนมครับ ในการมากำลังตรวจยึดจับกลุ่ม ในครั้งนี้ครับหนึ่งที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็ หนีไม่ทันนะครับ ทราบชื่อว่า นายชาติมีศรีอายุ 50 ปีนะครับ ได้นั่งมาเป็นเพื่อนกับอีกคนหนึ่งครับที่เป็นคนขับที่หนีไปนะครับ ว่าจะให้มา รับยาในพื้นที่แล้วก็เอาไปเรือท่าพนมนะครับ มาที่เขตนครพนม แล้วหลังจากนั้นก็มีการ
เป็น Y1 สีเขียวนะคะ Y1 สีเขียวค่ะ
ด้านนี้ฮะ มีรอย
กระโดดออกไป
ประสบการณ์แล้ว
มีไอ้คนที่หนีไปนะตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเคย เข้าคุกมาแล้ว
คดีอะไรครับ
คดียาเสพติดเช่นกัน เข้าไปลึกมาก ตามเข้าไปลึกมากจากริมโขงเนี่ยปัญหากันต่อไปนะ